นะครับ เดี๋ยวผมกราบขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขอเปิดคลิปนะครับ ที่เคยร่วมจัดจากคุณป๋าวุฒินะครับ ที่ผมเคยเขียนบทความนะครับ คิดถึงคุณตานะครับนะครับ ประมาณ สี่ นาทีนิดหน่อยนะครับ เคยออกอากาศสดไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับกราบเรียนเชิญรับฟังเลยครับผม
ครับแล้วพอดีตอนนี้ผมก็ได้เขียน บทความนะฮะที่คิดถึงคุณตานะครับก็ต้องกราบขอบคุณ เพื่อนๆนะฮะหลายๆท่านนะครับที่ได้ติดตามบทความต่างๆของทางผมนะครับก็สามารถที่จะเยี่ยมชมได้นะครับที่ทางเว็บไซต์ก็
ครับ ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท BCC communication ดอท เน็ต นะครับแล้วก็ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท BCC CHANNEL ดอท เน็ต นะครับก็ได้เขียนมาถึงตอนที่ห้าสิบแล้วนะครับนะฮะแต่ผมมีความตั้งใจว่าจะเขียน
ครับ ห้าสิบ
อีกสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นการระลึกถึงคุณตานะครับที่ท่านได้ช่วยงานที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาในช่วงก่อนหน้าด้วยนะครับแล้วก็ท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็ดพะโล้ได้เห็นถึง ความตั้งใจในการทำงานของคุณตาในช่วงเด็กๆนะครับแล้วก็
ครับ
มีความคิดถึงคุณตาที่ท่าน ท่านไม่เคยสอนนะ แต่ท่านจะทำให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วเราก็ได้ซึมซับนะฮะถึงสิ่งที่คุณตาได้เคยทำอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ นำมาใช้ปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเรื่อง การดื่มชานะฮะชาจีนเนี่ยผมชอบตั้งแต่เด็กๆแต่ผมก็ว่าเป็นกุศโลบายอันนึงที่สอนให้เราเหมือนกันฮะเพราะถ้าเรารีบทานชาเร็วเกินไปปากเราพองได้
ครับ ของ <chuckles>
ใช่ไหมฮะการชงชาต้องใช้เวลากว่าเราจะ เอาใบชาใช่ไหมฮะใส่เข้าไปในที่ชงชาเสร็จเติมน้ำร้อนเสร็จแล้วเราต้องล้างถ้วยกาแฟเสร็จแล้วเราถ้วยเล็กๆถ้วยชานะครับเสร็จแล้วเราก็เทน้ำทิ้งแล้วเราก็ค่อยเติมน้ำร้อนเข้าไปใหม่นะครับรอสักพักหนึ่งให้ชาได้ที่เสร็จแล้วค่อยเสิร์ฟให้ในใส่แก้วนะฮะก็คือทุกอย่างต้องใช้เวลาหมายถึงว่าบางอย่างเรารีบเร่งเกินไปก็ไม่ได้เหมือนกับการใช้ชีวิตของผมบางทีเราคิดว่าเราจะต้องรีบทำไอ้นี่ให้เสร็จภายในวันนู้นวันนี้วันนั้นเราใช้เวลาในการทำให้เร็วที่สุดแต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดก็ได้ใช่ไหมฮะก็เหมือนกับวิธีชงชาซึ่งคุณตาก็ได้สอนใช่ไหมฮะว่าเออเราอย่างนี้แต่ว่าท่านไม่ได้สอนเป็นคำพูดทุกอย่างเวลาคุยกับท่านท่านจะนั่งยิ้มนะฮะเราก็เหมือนกับเล่าบางทีเราก็
เล็ก หลังเกินหลังถ้วยชา
เล่าให้ท่านฟังต่างๆใช่ไหมครับแต่ท่านก็จะบางทีเราทำผิดพลาดท่านก็ไม่เตือนแต่ท่านบอกว่าเออค่อยๆดูไปว่าสิ่งที่ท่านทำเป็นยังไงใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆปรับแก้เออพอเราทำไปแล้วอุ๊ยนี่ไม่ดีนะเราต้องรู้ตัวเองเสร็จปุ๊บเราก็มาปรับแก้ไขใช่ไหมฮะท่านจะไม่ไม่มาต่อว่าเรานะแต่ท่านจะทำให้เราเห็นนะฮะหรือว่าการช่วยงานต่างๆการช่วยงานการกุศลต่างๆนะฮะผมจะจำได้เลยในภาพตอนเด็กๆเนี่ยผมจะอยู่บ้านคุณตาแล้วจะมีท่านผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาก็มาตามอาเซียไกเจกอยู่ไหมหรืออะไรให้ไปช่วยงานต่างๆใช่ไหมครับเสร็จแล้วคุณตาก็จะออกไปช่วยงานต่างๆนะฮะเราก็จะได้เห็นได้ซึมซับในสิ่งที่คุณตาได้เคยทำมาในช่วงอดีตใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเราโตขึ้นมาเด็กๆเราอาจจะซนเราอาจจะเกเรหรืออะไรต่างๆแต่พอเราได้โตขึ้นมาเราก็ได้ซึมซับในสิ่งต่างๆแล้วก็นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
อือฮึ อืม
นะฮะเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตก็เหมือนการชงชาเพราะว่าเรารีบเร่งเกินไปสมัยก่อนวัยรุ่นเราเร่งเกินไปเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้เร็วขนาดนี้เร็วขนาดนี้ไปเรียนเมืองนอกมาอยากจะกลับมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่สุดท้ายแล้วเวลาเนี่ยเป็นเครื่องที่เราต้องค่อยๆศึกษาและต้องให้รู้ลึกและรู้จริงในแต่ละเรื่องอย่างที่ผมชอบท่านพี่โฉเพราะว่าท่านรู้ลึกและรู้จริงในแต่ละเรื่องใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างบางอย่าง ผมไม่มีความชำนาญผมจะบอกเลยว่าผมไม่ชำนาญใช่ไหมฮะเสร็จแล้วผมจะขอให้ท่านผู้รู้หรือว่าเพื่อนๆที่มีความชำนาญช่วยแนะนำให้ผมแล้วผมก็ต้องมา ขอความรู้จากพวกท่านเพื่อที่จะนำมาใช้ในการทำอย่างการจัดรายการวิทยุก็เป็นอะไรที่ท้าทายแต่เราก็ต้องค่อยๆเราจะมาถึงบอกว่าป๋าวุฒิช่วยเซ็นให้ผมหน่อยได้ไหมงบโฆษณาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อผมจะมาตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนว่ารายการเราเป็นยังไงใช่ไหมครับสามารถตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหนเสร็จแล้วท่านอาจจะให้ความเมตตากรุณาช่วยสนับสนุนในโอกาสต่อไปหรือบางอย่างผมจะไปเร่งให้พี่ประหยัดช่วย
ครับ อืมไม่ ครับ
ยืดให้ผมได้คุยห้านาทีสิบนาทีได้ไหมอะไรตรงนี้มันไม่ได้ทุกอย่างมันอยู่ที่เวลาทุกอย่างมันถูกมันลงตัวไปหมดแล้วมันถูกเวลาทุกอย่างเราก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆเดินไปตามกาลเวลา
ก็ก็ไม่ได้เพราะมัน ด้วยเวลา ครับ
ครับ ด้วยรักและกราบขอบคุณคุณตานะครับ และคุณพ่อนะครับป๋าวุฒิธีรพงศ์ด้วยนะครับนะฮะที่ท่านคอยช่วยสอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ เริ่มต้นของเดือนพฤศจิกายนก็ขออนุญาตอาจจะมีการปรับลงมาเหลือแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่ได้เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบในรายการนะครับ ว่าเจอวิกฤตในเรื่องของโฆษณานะครับ คือโฆษณาไม่เข้าเลยนะครับ และเดือนหน้านี้ไม่มีโฆษณาเลยนะครับ ก็เลยจะขออนุญาต ค่อยๆถอยนะครับ เหมือนกับเราค่อยๆถอยลงมาทีละก้าวนะครับ แล้วก็ตอนนี้อาจจะต้องขอมาตรการที่หนึ่งนะครับ ก็คืออาจจะขอลดเวลาลงมาเหลือหนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ เสร็จแล้วถ้าถ้ายังสู้ไม่ไหวก็อาจจะต้องขออนุญาตงดจัดในโอกาสต่อไปนะครับ ก็พยายาม สู้เต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ก็ก็สู้ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะครับ